ดอกไม้สวยๆยามเช้า ดอกทองอุไร ดอกทองอุไร สีส้มแสด สว่าง ชื่นใจ พร้อมกับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า กระทบลมพัดไหวๆ ดอกไม้ ดอกทองอุไร สีตัดกับใบสีเขียว แม่ ชื่นใจ อดที่จะบันทึกภาพไม่ได้ ขณะที่คิดเรื่องราวอื่นๆอีกหลายเรื่อง แต่ก็ยังมีดอกไม้สวยๆ สีส้มแสดแบบนี้ ให้ได้ชื่นใจ ให้ได้ชื่นใจ เป็นการพักผ่อนจิตใจไปอีกแบบหนึ่ง มองไปเรื่อยๆ รู้สึกจะเกิดไอเดีย สวยจริงๆนะครับ สวยเพลินๆ จริงๆนะครับ แม่บ้านนี้ปลูกดอกไม้ไว้ที่สวน สวยเพลินตาเพลินใจจริงๆ ชื่นใจ พร้อมกับแสงแดดอ่อนๆยามเช้า กระทบลมพัดไหวๆ ดอกไม้ ดอกทองอุไร สีตัดกับใบสีเขียว แม่ ชื่นใจ อดที่จะบันทึกภาพไม่ได้